เข้าใจว่าคุณรังสิมันต์ โรมออนไลน์เข้ามาแล้วก็เข้ามาอยู่ในช่องทางของ ที่ทีมงานเราจัดเตรียมเอาไว้แล้วนะครับสวัสดีครับโรมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณเก่งครับ
แบบนี้คือคิดว่าเรื่องนี้ใหญ่พอสมควรนะครับใหญ่พอสมควรแล้วก็เรื่องนี้ตั้งกระทู้ถามนายกแล้วก็พอไปดูดีๆไปไล่เลียงดูดีๆเนี่ยมีหลากหลายคำถามที่อยากจะถามเหมือนกันเดี๋ยวเรามาคุยกันในวันนี้นะครับแบบนี้คือวันนี้ฟังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศตอบแล้ว คิดเห็นเป็นยังไงฮะ
คือต้องบอกว่ามีทั้งเรื่องที่ไม่เห็นด้วยแล้วก็เห็นด้วยนะครับคือมีทั้งสองมุมเลยนะครับ
ครับ
คือในเรื่องที่ไม่เห็นด้วยก็พูดกันตามตรงนะครับผมคิดว่ามันก็อาจจะมีบางประเด็นว่า ไม่ว่าจะเป็นที่ท่านรัฐมนตรีนะครับได้พูดว่ารัฐบาลเนี่ยชัดมีจุดยืนที่ชัดเจน
ครับ
แต่ว่าเวลาบอกว่าจุดยืนที่ชัดเจนเนี่ย
อืม
ในองค์ประกอบของความชัดเจนเนี่ยสำหรับผมคือมันต้องมีการกระทำ
อืม
ไม่ได้บอกว่าเราไม่สนับสนุนหรอกการละเมิดสิทธิมนุษยชน
อืม
คือเราไปถามผู้นำเผด็จการเราก็ได้คำตอบแบบเดียวกันนะฮะ
อืม
คือมันไม่มีใครที่จะมาบอกว่าโอ้ผมยินดีมากเลยครับกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนมันไม่มีทางที่มันจะเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับ
อืม
แต่ว่ามันต้องมีการกระทำที่จะต้องเป็นตัวบ่งชี้ ว่าสุดท้ายเนี่ยนะครับคุณทำอะไร ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมเองก็พยายามตั้งประเด็นนะครับแต่โอเคอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องเวลาแล้วก็เราคงจะไม่ไปบังคับให้ใครมาตอบคำถามตามที่เราต้องการได้ทั้งหมดไม่ได้เนี่ยแต่ต้องบอกว่ามันมีรายงาน2ฉบับ
ครับ อืม
ผมพูดง่ายๆก็คือมันมีฉบับของปีนี้
ครับ อืม
มีฉบับของปีที่แล้ว
ครับ
ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยมันออกมาก่อนที่รัฐบาลเศรษฐาจะตั้งรัฐบาลได้เนี่ยนิดหน่อย
อืม
แต่กว่าจะมีรายงานฉบับใหม่เนี่ยนะครับรัฐบาลเศรษฐามีเวลาเกือบปี ในการที่จะ ไปทบทวนไปดูนะครับความเสียหายต่างๆที่อาจจะเกี่ยวข้องกับระบบธนาคารเกี่ยวข้องกับประเทศไทยที่อาจจะไปซื้ออาวุธอะไรต่างๆนะครับแล้วไปสนับสนุนรัฐบาลทหารเมียนมา ซึ่งไม่ได้ทำเลย
ครับ
นะครับไม่ได้ทำเลย
อืม
แล้วก็ การที่รัฐบาลนะครับอย่างท่านรัฐมนตรีวันนี้พยายามพูดว่าเอกสารนี้มันเป็นเหมือนกับเอกสารในห้องประชุม
อืม
ความหมายคืออะไรฮะหมายความว่าเป็นเอกสารประกอบเฉยๆมันไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากมาย
อืมอือๆๆ
ความหมายของท่านรัฐมนตรีพยายามที่จะสื่อสารแบบนั้น
อืม
แต่ว่าในวิธีมุมมองของเราเนี่ยเราไม่ได้มองในมุมแค่ว่า สถานะของเอกสาร แต่เรามองว่าข้อเท็จจริงที่มันปรากฏในเอกสารน่ะมันเป็นไปตามอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งถ้าฟังดีๆนะฮะ
อืม
ฟังดีๆเนี่ยท่านรัฐมนตรีเขาก็พยายามบอกว่า ในเอกสารเองหรือแม้กระทั่งในห้องประชุมของกรรมาธิการเองเนี่ยนะครับ ไม่มีใครที่พูดออกมาในลักษณะที่ว่ารัฐบาลเนี่ยมีจุดมุ่งหมายมีความต้องการที่จะไปสนับสนุนรัฐบาลทหารเมียนมาในการซื้ออาวุธแล้วก็ไปเข่นฆ่าประชาชน
ครับ
ซึ่งเรื่องนี้เป็นการพูดที่ถูกต้อง
อืม
แต่นะครับ ในการพูดแบบนั้นเนี่ยผมเองก็อยากจะทำความเข้าใจว่าใช่เราไม่มีหลักฐานที่จะไปปรักปรำรัฐบาลแบบนั้น แต่ณวันนี้รัฐบาลได้รับรู้แล้วว่ามันมีเรื่องแบบนี้มีข้อเท็จจริงแบบนี้ขึ้นคือมันมีการใช้ธุรกรรมทำธุรกรรมในประเทศไทยผ่านธนาคารของประเทศไทยเพื่อไปซื้ออาวุธและเข่นฆ่าประชาชน
ครับ
ถ้าหลังจากนี้เรายังไม่มีการทำอะไรเนี่ย
อืม
ไอ้คราวเนี้ยมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราเนี่ย ยอมหลับตาข้างหนึ่งเพื่อ ให้มีการทำธุรกรรมไปซื้ออาวุธแล้วเข่นฆ่าประชาชนชาวเมียนมาหรือไม่
อืม
เพราะวันนี้เรารู้แต่เราไม่ทำอะไร
ครับ
ไอ้ก่อนหน้านี้ไม่รู้นะครับแล้วก็คิดว่าเราเป็นเจ้าของธนาคารเกี่ยวเป็นเราอำนวยความสะดวกกับทุกคนเราไม่รู้หรอกว่าใครเขาทำธุรกรรมไปทำอะไรอันนี้เข้าใจ แต่ถ้าเมื่อรู้แล้วยังไม่ทำอะไรอ่ะอันนี้แหละจะมีปัญหาที่ใหญ่ตามมา แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้ความร้ายแรงมันไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์ของประเทศที่เสียหาย
ครับ
นะครับในเวทีโลกเท่านั้นนะครับแต่ว่ามันหมายความว่า มันมีเหตุการณ์ เปื้อนเลือดต่างๆเขาเรียกว่า blood money เงินที่มันเกี่ยวข้องกับ การฆาตกรรมกับการสังหารหมู่ต่างๆอ่ะ ซึ่งมันเกิดขึ้นในเมียนมานะครับแล้วมันไม่ใช่เป็นแค่เรื่องภายในการเมืองของประเทศเขาแต่มันส่งผลต่อประเทศไทย
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นส่งผลในลักษณะที่ว่ามันก็อาจจะมีความพยายามในการฟอกเงินในประเทศไทย ส่งผลในลักษณะที่อาจจะมีผู้ลี้ภัยเข้ามาประเทศไทย นะครับสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นรอบด้านต่อประเทศนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราไม่สามารถมองข้ามได้เลยรัฐบาลจะต้องมีความชัดเจนในเรื่องนี้แล้วสุดท้ายเนี่ยฮะก่อนผมอยากจะสรุปขมวดนิดนึงนะครับคุณเก่งก็คือว่า คือเรื่องนี้ความน่าเศร้าอีกประการหนึ่งก็คือถ้าเรามองอะฮะ ภาพรวมของ transaction ที่เข้าไปสนับสนุนในเรื่องของรัฐบาลทหารเมียนมา
ครับ
ที่จะเอาไปซื้ออาวุธแล้วก็ยิงประชาชนเนี่ยมันลดลงภาพรวมนะฮะ แต่ส่วนที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันมีก็คือมันดันมาเพิ่มขึ้นที่ประเทศไทยคือภาพรวมเนี่ยลดลงเค้กเนี่ยมันเล็กลงแต่ประเทศไทยเนี่ยสวนทาง
ครับ
<laughs> ก็คือเพิ่มขึ้น ซึ่งมันเป็นปัญหาที่ผมว่าเราคงต้อง
ครับ
เน้นย้ำนะครับว่าให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆนะครับ
ครับเข้าใจว่าเรื่องนี้เนี่ยจริงๆเนื้อหาสาระแล้วก็ข้อมูลที่ออกมาเนี่ยมันอยู่ในคณะกรรมาธิการความมั่นคงที่คุณโรมเป็นประธานอยู่เสียส่วนใหญ่ผมใช้คำนี้แล้วกันเนาะข้อมูลจากภาครัฐเนี่ยเรายังไม่เห็นมากนัก
ครับ
แฟนรายการถามเข้ามาว่า5แบงค์ที่เข้าไปเกี่ยวข้องใช้คำว่าเข้าไปเอี่ยวแล้วกันนะครับเป็นแบงค์ที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวันถูกต้องไหมฮะ
ก็มีอะไรบ้างมีสีเขียวสีม่วง สีฟ้า
อา
อะไรพวกนี้นะครับก็คุ้นเคยเป็นแบงค์ในชีวิตประจำวันเราเลยครับ
อา อ๋อครับก็คือไม่ได้เป็นแบงก์อะไรที่เราไม่ได้ใช้หรือว่าอะไรคือเป็นแบงก์ที่ทั่วไปที่เรารู้จักกัน
ใช่ครับแต่ผมต้องเน้นย้ำนะครับเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวนักกฎหมายฟังรายการนี้นักกฎหมายของแบงค์ว่าเอ้ยหมิ่นประมาทหรือเปล่า
ครับ อืมๆๆๆๆอา อืม อืม
ผมต้องบอกว่าอันนี้คือผมพูดตาม report นะฮะ
ครับ
แล้ว report มันเขียนชัดเจนว่าแบงค์ของเราไปเกี่ยว
อืม อืม
แต่เขาก็เขียนอย่างชัดเจนว่าแบงค์เนี่ยไม่มีหลักฐานที่ยืนยันว่าแบงค์เนี่ยรับรู้
อืม
ว่า transaction เงินเนี่ยนะครับมีจุดมุ่งหมายเพื่อซื้ออาวุธและเข่นฆ่าประชาชน
ครับ
รู้สุดท้ายเนี่ย report นี้บอกว่าแบงก์ของเราเกี่ยวแต่ขาดเขาเรียกองค์ประกอบในเรื่องของ ความมุ่งหมายภายใน
อืม
นะครับแต่ตอนนี้สำคัญก็คือว่าทุกคนรู้แล้วทุกคนได้เห็น
อืม
report อย่างน้อยที่สุด
ครับ
การที่กรรมาธิการความมั่นคงได้เชิญ ตัวแทนของแบงก์มาซึ่งแต่ละท่านที่มานะครับก็ระดับผู้บริหารระดับสูงของแบงก์ที่มาทั้งสิ้นเนี่ย
ครับ
วันนี้ต้องยอมรับว่าทุกคนรับในข้อเท็จจริง แล้วผมอยากจะเรียนอีกเรื่องนึงที่เมื่อกี้ลืมบอกไป
ครับ
ก็คือไม่มีใครปฏิเสธข้อเท็จจริงนะครับ
อืม
หมายความไม่มีใครปฏิเสธว่าข้อเท็จจริงที่ปรากฏในรายงานนี้
อืม
เป็นเรื่องไม่จริง
อืมยอมรับหมด
ความหมายคืออะไรนะความหมายก็คือว่า
อา
ข้อเท็จจริงที่ปรากฏในรายงานเนี่ยทุกรับ
ครับ
ว่าเป็นแบบนั้น
อืม อืม
นะครับ
รับแต่ว่าไม่รู้ใช้คำนี้ถูกต้องไหมครับแต่ว่าวันนี้รู้แล้ววันนี้รู้แล้ว
ไม่รู้ ใช่ครับ วันนี้รู้แล้ววันนี้รู้แล้ว
ครับๆอ้อๆ
แล้วก็ไม่มีใครบอกว่าข้อเท็จจริงที่ปรากฏในรายงานไม่เป็นความจริงไม่มีแบบนั้น
อะคุณโรมครับ
ไม่มีแบบนั้นไม่มีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น
คุณโรมเล่าให้ฟังหน่อยว่ากระบวนการที่เรารับพอรับรู้รับทราบหรือว่าประชาชนในที่สาธารณชนเนี่ยตอนนี้รับรู้รับทราบว่า แบงก์ไทยเนี่ยเข้าไปเอี่ยวเนี่ยคือเข้าไปเอี่ยวยังไงเข้าไปเกี่ยวข้องยังไงครับรูปแบบของมัน
คือหลักๆนะครับมันก็จะมีธนาคารนะครับเอาว่าผมไม่ต้องไปไล่ชื่ออะไร
อืม อืมๆครับ
มากๆนะครับมันค่อนข้างตัวย่อค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ ครับ
แต่เอาว่ามันมีธนาคารนะครับซึ่งมันมีกลุ่มธนาคารที่ถูกคว่ำบาตรไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรอย่าง OFAC นะครับซึ่งก็จะเกี่ยวพันกับองค์กรของสหรัฐอเมริกานะครับ
ครับ อืม
แล้วมันจะมีอีกธนาคารหนึ่งนะครับที่สำคัญนะครับยกตัวอย่างเช่นธนาคารอย่าง MEB นะครับธนาคารนี้ปกติก็คือพลเรือน
อืม
ของเมียนมาเนี่ยก็ใช้
ครับ
ก่อนหน้านี้ก็คือจนถึงวันนี้ก็คือเขายังไม่ได้ถูกคว่ำบาตรอะไรเหตุผลที่ไม่คว่ำบาตรเพราะตอนแรกเนี่ยรัฐบาลไปใช้ธนาคารอื่นในการที่จะพูดง่ายๆก็คือว่าทำธุรกรรมทางการเงินแล้วเอาเงินเหล่านั้นเนี่ยไปซื้อพวกอาวุธต่างๆยกตัวอย่างเช่นมิ17นะครับเป็นต้น
อืม ครับ อืม
ซึ่ง หลังจากที่ถูกคว่ำบาตรนะครับตามสไลด์ที่โชว์เลยนะฮะหลังจากที่ถูกคว่ำบาตรเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือว่าก็เลยมีความพยายามที่จะเปลี่ยนไปใช้แบงก์อื่นก็คืออย่าง MEB
ครับ
นะครับผลก็เพราะยังไม่ถูกคว่ำบาตรแล้วแบงก์เหล่านี้เขาก็จะมีบัญชีธนาคารอยู่ในบัญชีธนาคารของธนาคารพาณิชย์ของประเทศไทย
อืม
นะครับซึ่ง ผมเองเนี่ยในตอนชั้นของกรรมาธิการเราก็ถามว่า ตัวบัญชีเหล่านี้นะครับยัง active อยู่ไหมยังสามารถใช้งานได้อยู่ไหมซึ่งธนาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งนะครับก็บอกว่ายังมีอยู่นะครับแต่มูลค่าเงินมันอาจจะไม่เยอะ แต่ประเด็นคือมันอาจจะไม่ได้อยู่แค่จำนวนไม่ได้อยู่แค่มูลค่าณขณะนี้นะครับอาจจะต้องมองภาพรวมทั้งหมดแล้วก็ต้องมองว่าสุดท้ายจะเล็กจะน้อยเนี่ยถ้ามันไปเกี่ยวข้องกับ blood money หรือเงินเปื้อนเลือดเนี่ย ผมก็คิดว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ทีนี้เนี่ยที่พูดมาตรงนี้นะครับมันก็จะมีอีกประเด็นหนึ่งคือมันจะมีพวกบริษัทที่เป็นนอมินี
ครับ
นะครับบางบริษัทนะครับเป็นนอมินีที่ใช้คนไทยนะครับ 100% บางบริษัทก็จะมีคนเมียนมาเนี่ยนะครับเข้ามาถือหุ้นด้วยนะครับบริษัทเหล่านี้นะครับก็จะทำเป็นบทเป็นนายหน้าให้กับรัฐบาลทหารเมียนมาเพื่อซื้ออาวุธต่างๆนะครับแล้วก็เปิด
อืมครับ
ธนาคารในประเทศไทยบริษัทเหล่านี้เป็นบริษัทไทย
อืม
นะครับจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลไทย
อืม
นะครับแต่ว่าทำหน้าที่เป็นนายหน้าในการที่จะซื้ออาวุธนะครับสนับสนุนรัฐบาลทหารเมียนมา ซึ่ง พอฟังถึงตรงนี้ครับจริงๆแล้วข้อเท็จจริงปัญหาเรื่อง blood money เนี่ยมันไม่ได้มีแค่เฉพาะในส่วนของเรื่องบัญชีธนาคารเท่านั้นบัญชีธนาคารเนี่ยเป็นแค่ประเด็นหนึ่ง
อืม ครับ
แต่มันมีอีกอันหนึ่งคือมันมีบริษัทนายหน้าที่จดทะเบียนในไทยแล้วทำธุรกิจแบบนี้
เออ กำลังจะถามครับ <chuckles> เออ
ซึ่งจริงๆเรื่องนี้ มันก็จะเกี่ยวกันว่าอ้าวรัฐบาลเนี่ยบอกว่าตัวเองไม่สนับสนุนการส่งอาวุธให้กับองค์กรทางการทหาร
ครับ อืมๆ
ในเมียนมาอันนี้รัฐมนตรีพูดชัดเจน
ครับ อืม
แต่ข้อเท็จจริงก็คือมันสวนทางกัน
ครับ
นะครับสวนทางกันแล้วก็ถ้ารัฐบาลมีจุดยืนที่จะไม่ส่งรัฐบาลก็ต้องมี action ในเรื่องนี้ตามมา
ครับ
ซึ่งตอนนี้ action ยังไม่ชัดนะครับจะชัดต่อเมื่อวันที่ 24ที่จะถึงนี้นะครับอันนี้เราอาจจะได้เห็นต่อไปนะครับจริงๆเนี่ยนะครับเรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่เฉพาะมีบริษัทซื้ออาวุธนะครับแล้วก็มีในเรื่องของ transaction ธนาคารเพราะถ้าเราไปดูนะครับ รายงานก่อนหน้านี้มันก็จะมีความเกี่ยวพันในเรื่องของบริษัทน้ำมันขนาดใหญ่บริษัทหนึ่งนะครับ
อืม อืม
ที่ไปได้รับสัมปทานในฝั่งเมียนมาด้วยแล้วเงิน
ครับ
transaction ในการซื้อพวกแก๊สพวกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็เข้ากระเป๋าของรัฐบาลทหารเมียนมาเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ในระหว่างกระบวนการในการแสวงหาข้อมูลนะครับ
ประเด็นเมื่อสักครู่ครับที่บอกว่ามีบริษัทในประเทศไทยจดทะเบียนในประเทศไทยเป็นโนมินี ข้อมูลชุดนี้จากไหนยังไงนะครับ
เป็นนอมินี ก็อยู่ในรายงานเลยครับสามารถดูได้ในรายงาน
อืมอยู่ในรายงาน report ใช่ไหมครับอืม
คือผมเองก็ต้องบอกว่าอันนี้อาจจะนอกเหนือรายงานนะครับแต่ว่าเราเองก็คุยกับคุณทอมแอนดรูนะครับ
อืม อืม
ซึ่งคุณทอมแอนดรูบอกว่าหลายอย่างเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ทั้งหมดนะครับเพราะว่ามันมีในเรื่องของ ชั้นความลับที่เขาได้มาข้อมูลมันเป็นเรื่องของความปลอดภัยของบุคคลของแหล่งข่าว
ครับ
นะครับผมก็ตั้งสมมุติฐานว่า รายงานที่ถูกรายงานโดยรายงานผู้รายงานพิเศษแห่ง UN เนี่ยนะครับในเรื่องเมียนมาเนี่ยเราก็ต้องถือว่ามีความน่าเชื่อถือสูงนะครับโอกาสที่จะมีข้อมูลผิดพลาดเนี่ยผมว่ามันถ้ามันผิดพลาดเนี่ยผมเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่ามันจะส่งผลต่อเครดิตนะครับของคนที่เป็นผู้รายงานมากดังนั้นเนี่ยเราก็ตั้งอยู่บนพื้นฐานว่าเราค่อนข้างไว้ใจในข้อมูลที่ได้มา แต่ ก็มีการขอนะครับจริงๆผมเองเนี่ยก็มีรายชื่อบริษัทนะครับจริงๆมันคือ254บวก70นะครับ
อืมอืม
ที่ 254เนี่ยคือข้อมูลเดิมที่จะต้องไปตรวจสอบครับซึ่งผมเข้าใจว่าทางธนาคารต่างๆเนี่ยเขาก็น่าจะมีในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่มันจะมีอันใหม่ล็อตใหม่ที่จะมีการส่งต่อไปจริงๆเนี่ยเดี๋ยวทางกรรมาธิการก็คงจะส่งข้อมูลนี้นะครับไปให้หน่วยงานต่างๆได้ตรวจสอบต่อไปนะครับก็เข้าใจว่าจะมีประมาณ70บริษัทที่จะเพิ่มเข้ามานะครับ
ครับ อา ครับ อืม250บวก70บริษัท ที่เป็นนอมินีที่อยู่ในประเทศไทย
ใช่ครับ นี่อาจจะเป็นนอมินีอาจจะเกี่ยวข้องนะครับคือผมไม่กล้า
อา
confirm แล้วกันว่าจะเป็นนอมินี
อืม
100% ทุกบริษัทนะครับ
ครับ
แต่อาจจะเกี่ยวข้องนะครับกับ
อืม
การซื้อขายอาวุธกับรัฐบาลทหารเมียนมาไม่ทางใดก็ทางหนึ่งนะครับ
โอ้ถ้าฟังดูแบบนี้ประเด็นเรื่องธนาคารดูเหมือนเป็นปลายทางเลยนะอันนี้ดูเหมือนเป็นต้นทางเสียมากกว่าอีกถูกต้องไหม
คือต้องบอกว่าในการห้ามจดบริษัทคงยากคงเป็นไปได้ยากมากถูกไหมครับเราไม่มีทางรู้ว่าเรื่องนอมินีอะไรยังไงแต่ว่า
ครับ อืมๆๆ อืม
transaction เงินน่ะเรากำลังพูดถึงการ บริหารจัดการกับธนาคารไม่กี่ธนาคาร
ครับ
นะครับแล้วมีกลไกตรวจสอบที่ค่อนข้างชัดเจนอย่างธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเขาก็จะต้องดูแล้วเนื่องจากว่าการทำธุรกรรมข้ามประเทศแบบนี้นะครับ
อืม ครับ
ต้องบอกอย่างนี้ว่ามันมีกฎหมายที่กำหนดไว้อยู่แล้วปปง.เขาก็จะต้องเข้ามา
ครับ
แล้วอย่างที่ผมได้อภิปรายตอนที่ผมตั้งกระทู้ถามสดนะครับก็ต้องบอกว่ามันมีกระบวนการในการประเมินธนาคารเหมือนกันถ้าเกิดว่าธนาคารของเราเข้าไปเกี่ยวข้องกับธุรกิจพวกนี้เนี่ยการประเมินในปี
อืม
70 เนี่ยมันจะมีปัญหามากๆนะครับว่าธนาคารของเราเนี่ยจะถูกจัดเป็นธนาคารที่มีความน่าเชื่อถืออะไรต่างๆอย่างไรนะครับแล้วผมต้องบอกว่า ธนาคารพาณิชย์ของเราเป็นธนาคารส่วนใหญ่ก็เป็นธนาคารมหาชนใช่ไหมครับ
อืม
ซึ่งธนาคารมหาชนเนี่ยธุรกิจมหาชนเนี่ยมันจะต้องมีในเรื่องสิ่งที่เรียกว่า fair financial
อืม
นะครับซึ่ง การทำธุรกิจในยุคนี้นะครับมันจะต้องเคารพสิทธิมนุษยชนนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีระบบอะไรต่างๆเนี่ยที่มาคอยกำกับอยู่แล้ว
ครับ
แต่มันอยู่ที่ว่าผู้บริหารเนี่ยคุณตื่นตัวหรือเปล่าซึ่งวันนี้ผมก็คาดหวังว่าต้องตื่นตัวเพราะว่า
อืม
ไม่งั้นเนี่ยมันจะโหเป็นโดมิโนเลยไอ้ fair financial เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณทำไม่สำเร็จเนี่ยมันจะมีปัญหามากแล้วเนื่องจากว่าประเทศเมียนมาเป็นประเทศกลุ่มเสี่ยงนะครับมันก็จะต้องมีในเรื่องของกระบวนการ EDD ต่างๆคือเยอะแยะไปหมดผมเลยมองว่าถ้า transaction เงินเราสามารถที่จะทำให้มันไม่เป็นอย่างที่เป็นอยู่ในตอนนี้ได้เนี่ยนะครับไอ้บริษัทต่างๆมันแทบจะจบเลย
อืมอืม
ดังนั้นเนี่ยผมโฟกัสกับเรื่องธนาคารเพราะว่าโมเดลของสิงคโปร์เขาทำแบบนี้
ครับ
นะฮะ
อ๋อๆๆในรายงานบอกนะฉบับที่2เนี่ยคือเขามีฉบับแรกเนาะสิงคโปร์ก็สูงเหมือนกันแต่ว่าพอผ่านไปฉบับที่2มาคือสิงคโปร์เขาน้อยลงมากแต่ว่ากลับกลายเป็นเราที่เพิ่มมาเท่าตัวมาสะท้อนอะไรบ้างครับ
ไม่ใส่ใจ แล้วก็ไม่สนใจ
ครับ
นะครับ คือผมคิดว่านโยบายของเราในเรื่องของสถานการณ์เมียนมาครับไม่ชัดเจนจริงๆนะครับผมคิดว่า
อืม
เราเองไม่ได้รู้สึกเป็นปัญหาเท่าไหร่
อืม
นะครับกับการที่ ประเทศเพื่อนบ้านมีเหตุรุนแรงแบบนี้ ผมค่อนข้างตกใจนะครับแต่ผมก็พยายามเก็บอาการกับการที่
อืม
ท่านรัฐมนตรีก็พูดว่าจะต้องคำนึงนะครับในถึงผลประโยชน์ของประเทศไทย
อืม
ซึ่งตอนแรกแวบแรกผมก็คิดผลประโยชน์อะไรธนาคารพาณิชย์เหรอ
อืม
ก็ไม่น่าเชื่อว่าเราก็ได้ยินจริงๆว่าเป็นผลประโยชน์ของธนาคารพาณิชย์ซึ่ง
อืม
เวลาพูดถึงว่าผลประโยชน์ของชาติเนี่ยผมนึกถึงในเรื่องของประชาชนทั่วๆไปอะไรต่างๆซึ่งเอาจริงๆนะครับเรื่องนี้เนี่ยถ้ามันมีการสกัดกั้นเนี่ยประชาชนทั่วๆไปไม่ได้รับผลกระทบอะไรเลย
ครับ อืม
แล้วเอาเข้าจริงถ้าเกิดจะคุณจะให้ความสำคัญกับผลประโยชน์ของธนาคารพาณิชย์เนี่ย
อืม
ในเรื่องของ transaction เงินจำนวนมันก็ไม่มากแล้วเอาเข้าจริงนะครับถ้าเรื่องนี้เราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยธนาคารพาณิชย์ต่างหากนะครับจะสูญเสียชื่อเสียงนะครับจะถูกตรวจสอบนะครับ
ครับ
แล้วการเข้าไปเกี่ยวข้องกับธนาคารที่อาจจะเรียกว่าติดแบ็คลิสต์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมไม่คิดว่าเป็นเรื่องที่ดีทั้งระยะสั้นกลางยาวสำหรับประเทศไทยแน่ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าฟังจากทั้งหมดเนี่ยผมมองว่าถ้าเรารักษาผลประโยชน์ของชาติเนี่ยเราต้องไม่คบค้าสมาคมกับพวกคนที่มันไป
อืม
ใช้อาวุธยุทโธปกรณ์ในการฆ่าล้างผู้บริสุทธิ์นะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้ ในประเทศไทยและก็ในต่างประเทศอย่างแน่นอนดังนั้นถ้าเราคำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติเนี่ยเราต้องอย่าเอามือของเราเนี่ยไปเปื้อนเลือดนะครับอย่างเด็ดขาดนะครับ
ผมอธิบายคุณผู้ชมแบบนี้นะครับไอตัวสไลด์นี่คือสไลด์ของคุณโรมนะแต่ว่าข้อมูลนะคุณผู้ชมที่บอกว่าสิงคโปร์เขาลดลงเท่าไหร่แล้วเราเพิ่มขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันอยู่ในรายงานนะครับคุณผู้ชม
ครับ อยู่ในรายงาน
ไม่ใช่เป็นข้อมูลของคุณโรมแต่ว่าเขาแค่มาทำกราฟิกแล้วผมยืมมาอีกทีก็
ทำให้ง่ายเฉยๆครับ
อธิบายว่า ใช่ใช่อธิบายคุณผู้ชมแบบนี้นะครับเพื่อให้รับรู้รับทราบว่าที่มาของข้อมูลมาจากไหนถ้าเห็นแบบนี้นะครับคุณโรมถามแบบนี้ว่าถ้ามองไปในจุดยืนการต่างประเทศของไทยในมุมมองของคุณโรมว่าตอบรัฐบาลเผด็จการเมียนมาลองเดาใจหน่อยว่าจุดยืนของรัฐบาลปัจจุบันเป็นยังไง ถ้ามองนะฮะถ้ามองว่าโหสิงคโปร์เขาลดลงแต่เรายังเพิ่มขึ้นแล้วท่าทีการตอบของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศวันนี้ฮะ
ผมว่าถ้าพูดถึงจุดยืนนะฮะคือ ผมคิดว่าเรามีจุดยืนค่อนข้างเกรงใจรัฐบาลทหารเมียนมาอย่างไม่น่าเชื่อนะฮะ คือโอเคส่วนหนึ่งผมคิดว่าในบรรดากลุ่มชนชั้นนำก็อาจจะมีผลประโยชน์ในเมียนมา ในหลายระดับนะครับ แล้วก็มันก็อาจจะทำให้การทำนโยบายในเรื่องนี้นะครับไม่มีความเป็นอิสระมากนัก แล้วก็อาจจะทำให้ละเลยในเรื่องของสิทธิมนุษยชนค่อนข้างมากนะครับ แล้วไม่ได้มองนะครับในเรื่องของผลประโยชน์ระยะยาวนะครับของประเทศไทยจริงๆนะครับ แล้วการทำแบบนี้นะครับมันก็ทำให้เราเองก็เป็นเหมือนกับต่อท่ออำนาจให้กับรัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยให้ยาวนานออกไปแล้วมันก็ทำให้สถานการณ์ในเมียนมาเนี่ยมีความสลับซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งผมคิดว่าประเทศไทยเองเนี่ยเราไม่ควรที่จะมีบทบาทแบบนั้นบทบาทที่ประเทศไทยที่ผมคาดหวังนะครับในการที่จะเห็นในเรื่องนี้ผมคิดว่าเราสามารถเป็นผู้นำในการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของเมียนมาได้คือการแก้ปัญหานี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเอาตัวเข้าไปแก้ปัญหาเองนะครับแต่ถ้าเราวิเคราะห์ปัญหาดีๆเนี่ยสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในเมียนมาเนี่ยมันมีความสลับซับซ้อนซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง
อืม ครับ
เพราะว่าก็จะมีประเทศมหาอำนาจที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม
นะครับแน่นอนประเทศไทยในฐานะที่ อยู่ในอาเซียนนะครับมีพรมแดนติดกับทางเมียนมาเนี่ย 2,401 กิโลเมตรเนี่ยเราได้รับผลกระทบโดยตรงแต่เราอาจจะไม่ใช่ประเทศมหาอำนาจนะครับแบบประเทศจีนหรือสหรัฐอเมริกา แต่ผมคิดว่าการที่เรามีพรมแดนแบบนี้เรามีความชอบธรรมที่จะมีบทบาทนำในหลายระดับนะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าเราพิจารณาจากมิติของวัฒนธรรมศาสนานะครับแล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์นะครับแล้วรวมถึง
ครับ
ผมคิดว่าในเชิงประวัติศาสตร์ด้วยเนี่ย ผมคิดว่าประเทศไทยเนี่ยนะครับสามารถมีบทบาทและก็มีอิทธิพลในการที่จะผลักดันเรื่องเหล่านี้ได้เพียงแต่ว่าเราทำคนเดียวไม่ได้เราต้อง
อืม
ให้อาเซียนนะครับสนับสนุนบทบาทของไทย ซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่ากระทรวงต่างประเทศก็อาจจะไม่มี direction หรือทิศทางที่ชัดในเรื่องนี้ไม่ใช่เพราะความผิดของกระทรวงต่างประเทศเองแต่ว่าตัวรัฐบาลคุณเศรษฐาเนี่ยก็ไม่ได้ให้ direction ในเรื่องนี้
อืม
อยู่ๆกระทรวงต่างประเทศจะไปคุยไปกำหนด direction มันเป็นไปไม่ได้เรื่องนี้มันเรื่องใหญ่เกินกว่าแค่รัฐมนตรีต่างประเทศดังนั้นเนี่ยพอมันไม่มีชัดเรื่องของ
อืม
direction เนี่ยการจะพูดคุยเพื่อขอการสนับสนุนจากอาเซียนประเทศในอาเซียนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย
อืม
แล้วการที่ภาพของประเทศไทยมีความใกล้ชิดกับมินออนไลน์ซึ่งเกิดขึ้นมาตั้งแต่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับคุณต้องเข้าใจก่อนว่ามินออนไลน์เนี่ยคือลูกบุญธรรมของพลเอกเปรมติณสูลานนท์ด้วยนะ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยความใกล้ชิดเหล่านี้นะครับมันก็อาจจะทำให้ เราถูกมองอย่างไม่ไว้วางใจว่าเราเนี่ยต้องการที่จะสนับสนุนเมียนมาหมายถึงรัฐบาลทหารเมียนมาหรือเราต้องการที่จะทำให้
ครับ
เมียนมาเนี่ยนะครับกลับมามีสันติสุขมีประชาธิปไตยกันแน่นะครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมคิดว่าบทบาทของประเทศไทยเลยไม่ได้รับการสนับสนุนจากอาเซียนมากที่ควรนะครับ
อืม
แล้วยิ่งพอมองรัฐบาลปัจจุบันก็ต้องยอมรับนะครับว่ารัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยมีความใกล้ชิดนะครับกับ ผมก็คงพูดได้ว่ากับทางรัสเซียนะครับอาวุธหลายๆอย่างมาจากรัสเซียซึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าอย่างคุณทักษิณเนี่ยนะครับที่ก่อนหน้านี้เคยจะไปขอเป็น
ครับ อืม
mediator อะไรต่างๆเนี่ย
อืมอืม
ก็แอบได้ยินมาแล้วกันนะครับแอบได้ยินมาว่าคนก็มองว่าเอ๊ะคุณทักษิณกับปูตินก็น่าจะใกล้ชิดกันพอสมควรหรือเปล่า
อืม อือๆๆ อืม
มันอย่างนี้มันจะทำให้บทบาทของประเทศไทยที่จะเข้าไปสนับสนุน ในการที่จะแก้ปัญหาเมียนมาเนี่ยมันจะเป็นไปได้จริงๆหรือเปล่าหรือสุดท้ายเนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นการผลักดันให้รัฐบาลทหารเมียนมาเนี่ยกลับมาครองอำนาจอีกครั้งซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นคำถามแล้วกันนะครับเป็นคำถามแล้วกันว่ามันจะเป็นอย่างที่หลายๆฝ่ายกังวลไหมด้วยทั้งหมดเนี่ยนะครับผมเลยคิดว่าประเทศไทยเราไม่มีความพร้อม ในการแก้ปัญหานี้เลยซึ่งจริงๆผมพร้อมสนับสนุนให้รัฐบาลมีความชัดเจนในเรื่องเหล่านี้นะครับ
แหม direction ของนายกก็สำคัญ ไม่แน่ใจว่าประเด็นนี้ มีนักข่าวไปถามนายกหรือยังนะ ตั้งแต่คุณโรมอภิปรายไป เดี๋ยวรอดูนะครับ เมื่อสักครู่บอกว่ารอดูวันที่ 24 วันที่ 24 มีอะไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่อง ของที่เราคุยกันมาในวันนี้ครับ วันที่ 24 ครับ
ถ้าตามที่ท่านรัฐมนตรีชี้แจงนะครับในสภาก็คือ
อืม
24 เนี้ยจะมีการหารือกัน
อืม
เข้าใจว่าก็คงจะมีกระทรวงต่างประเทศเป็นแม่งานนะครับแล้วอาจจะมีหน่วยงานอื่นๆ
ครับ อืม
ผมไม่แน่ใจว่าน่าจะมีปปง.มีธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยไหมก็คงจะหารือกันว่าจะมีมาตรการป้องกันมาตรการในการแก้ปัญหาในเรื่องของที่ปรากฏตามในรายงานของคุณทอมแอนดรู
ครับ อืม
นะครับหรือไม่นะครับท่านรัฐมนตรีรับปากกับผมในที่ประชุมสภานะครับพูดออกอากาศชัดเจนว่า
อืม ครับ
เดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าจะส่งให้นะครับผมก็คงต้องรอดูนิดนึงแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยนะครับกรรมาธิการวันนี้เราก็มีประชุมนะครับเราก็มีประชุมกรรมาธิการความมั่นคงเนี่ย
ครับ
เดี๋ยววันที่2นะครับวันที่2เนี่ย
อืม
ต้องบอกว่ายังไม่ confirm เรื่องวันแล้วกันแต่ว่าเล็งไว้วันที่2เนี่ยเราจะเดินทางไปที่ธนาคารแห่งประเทศไทย
อาครับๆ อ๋อครับ
แล้วก็สักวันที่23นะครับสิงหาคมนะครับอันนี้2สิงหา3 23สิงหาเนี่ย
ครับ
เราก็ตั้งใจว่าจะไปเจอท่านรัฐมนตรีต่างประเทศที่กระทรวงต่างประเทศแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นวันยังขยับได้นะครับเพราะว่าเวลาเราปกติเราจะไปเยี่ยมเยือนเนี่ยเราก็จะส่งวันไปก่อนแล้วเขาจะต้องดูว่าเขาจะสามารถ
อืม
เจอเราได้หรือเปล่าในวันดังกล่าวนะครับ
ครับครับเดี๋ยวรอดูวันที่2แต่ประมาณนี้เนาะกับ23นะครับ
ใช่ครับกับ23 สิงหา
มีแฟนรายการถามมาครับมีแฟนรายการถามมาช่วงท้ายๆว่าคุณทอมแอนดรูคือเชิญเขามาที่คณะกรรมาธิการเหรอครับหรือว่ายังไงบางคน
ใช่ครับผมเชิญเขาครับ
แอบตกใจว่าโอ้เขามาเลยใช่ไหมเออ
ใช่ครับคุณทอมแอนดรูเป็นอดีตคอนเกรสนะครับ ของสหรัฐอเมริกาผมจำปีไม่ได้นะครับแต่ค่อนข้างนานพอสมควรแล้วหลังจากนั้นก็ได้เป็น
ครับ อืม
ผู้แทน ผู้รายงานพิเศษนะครับของสหประชาชาติในเรื่องของเมียนมานะครับ
ครับ อืม
แล้วก็ หลังจากที่ผมตัดสินใจว่าจะบรรจุเรื่องนี้เข้าสู่กรรมาธิการเนี่ยผมก็ตัดสินใจจะเชิญคุณทอมแอนดรูจริงๆเนี่ยผมก็เข้าใจในความยากลำบากเพราะคุณทอมแอนดรูต้องมาจากสหรัฐอเมริกามาที่ประเทศไทย
ครับ อืมๆๆอ้อๆ ครับ
ก็เลยเสนอไป2 choice
อา
ว่าคุณทอมแอนดรูเนี่ยจะมาในรูปแบบไหนจะมาในรูปแบบออนไลน์ก็ได้หรือจะมาปรากฏตัวก็ได้นะครับทางผมยินดีต้อนรับมาก
ครับ อืม
ทางคุณทอมแอนดรูเลือก choice ที่ยากที่สุดก็คือมาปรากฏตัว
อา ครับเออ
ต่อกรรมาธิการนะครับบินมาจากสหรัฐอเมริกานะครับบินมาถึงก็มาต่อกันที่กรรมาธิการความมั่นคงเลยก็
ครับ
เป็นเกียรติสำหรับพวกเรานะครับแล้วก็ ทำให้เรารับรู้ถึงความตั้งใจของคุณทอมแอนดรูมากๆว่าอยากที่จะให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้มากๆนะครับ
อืม ครับครับครบถ้วนนะครับคุณโรมครับวันนี้ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สำนักข่าว TODAY Make Tomorrow Today.